ขบวนการนกกระจิตตอน สวนสาธารณะ วันนี้อากาศแจ่มใส เหมาะกับการออกไปเล่นกลางแจ้งจริง ๆ จะไปที่ไหนดีนะ ใช่แล้ว สวนสาธารณะ รู้ไหมคำว่าสาธารณะนี่แปลว่าอะไร แปลว่า เพื่อประชาชนทุกคน ใช่แล้ว สวนนี่คือ สาธารณสมบัติ คือสมบัติของพวกเราประชาชนทุกคน ไปเล่นกันได้เลย ดอกไม้สวยดีนะ แปลงดอกไม้ก็เป็นสาธารณสมบัติ แปลงดอกไม้สำหรับทุกๆคน เดี๋ยวนะหัวอาย เธอจะเด็ดดอกไม้เหรอ เธอมีสิทธิ์ทำแบบนั้นไหมนะ ก็ดอกไม้นี้เป็นของทุกคน ใครก็น่าจะเด็ดได้ ไหมนะ ถ้าอย่างนั้นก็จะไม่เหลือดอกไม้สวยๆ ให้คนอื่นดูนะสิ แล้วต้นไม้ ใบไม้ล่ะ แล้วสวนสาธารณะก็จะไม่มีคนมาแน่ๆ แต่เราเด็ดแค่ดอกเดียวคงไม่เป็นไรหรอก มั้ง อ้าว สนามเด็กเล่น มีน้ำพุด้วยหรือเนี่ย ไม่ใช่ แล้วน้ำนี่คืออะไรล่ะ อ๋อ ท่อรั่วนี่เอง กลายเป็นสวนน้ำไปเลยละสิ เดี๋ยว ต้นกล้า นี่คิดจะทำอะไรน่ะ ทุบท่อให้น้ำพุใหญ่ขึ้นเหรอ นั่นมันทำลายของสาธารณะนะ ถึงของจะเสียอยู่แล้ว แต่เธอก็ไม่มีสิทธิ์ทำให้มันเสียเพิ่มนะ ของของเราเสีย เราต้องทำยังไงกัน ใช่ ไปตามเจ้าหน้าที่มาซ่อมดีกว่า ยังอยากเล่นน้ำพุต่อเหรอ จะเล่นไปจนกว่าเขาจะมาซ่อมเองงั้นเหรอ แต่ท่อน้ำนี่ทำหน้าที่อะไรนะ เป็นน้ำพุให้เธอเล่น หรือส่งน้ำไปให้คนใช้ เธอจะทำยังไงกับท่อน้ำที่เป็นสาธารณสมบัตินี้ดี แย่จังเลยนะลูกคิด ดีมาก ช่วยทางเดินจะได้สะอาด แต่ดูสิ ยังมีขยะอีกเยอะเลยนี่ ไม่ต้องเก็บก็ได้มั้ง เธอไม่ได้เป็นคนทิ้งนี่นา เดี๋ยวก็มีเจ้าหน้าที่มาเก็บเองนะ เธอเก็บก็ลำบาก ปล่อยให้คนมีหน้าที่เขาเก็บ พวกเธอแค่ไม่ทิ้งเพิ่มก็พอละมั้ง หรือทำอะไรได้ดีกว่านี้ล่ะ ดีมาก พวกเธอเป็นเด็ก แต่พวกเธอก็เป็นเจ้าของสาธารณสมบัติทุกอย่าง มีสิทธิ์ที่จะใช้ แล้วก็มีหน้าที่ช่วยดูแลรักษา เพื่อให้ใช้ได้ทุกคน ใช้ไปได้นานๆด้วย พวกเธออาจจะทำอะไรไม่ได้เท่าผู้ใหญ่ แต่ก็อาจจะทำได้ดีกว่าผู้ใหญ่บางคนได้นะ จากเรื่องเล็กๆ รอบๆตัว จากพลเมืองตัวเล็กๆ ถ้าทุกคนช่วยกันทำ โลกนี้ก็ดีขึ้นได้แล้วนะ ก็โลกนี้จริงๆ ก็เป็นสาธารณะนะ เป็นของทุกคนยังไงล่ะ ทีนี้พวกเธอรู้แล้วใช่ไหมว่าจะทำยังไงกับโลกใบนี้น่ะ